สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับเครื่องแลกเหรียญแบรนด์ KOKOLEE ของเราครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Back cover นะครับเป็นรุ่นใหม่ของทางร้านนะครับซึ่งออกแบบโดยคนไทยครับแล้วก็สั่งผลิตที่โรงงานที่จีนนะครับสินค้าตัวนี้นะครับมีความแข็งแรงทนทานรวมถึง ความ Security ความปลอดภัยในตำแหน่งล็อกต่างๆเยอะมากครับผมตัวหน้าจอนะครับแสดงผลเหมือนเดิมด้านบนแสดงยอดเงินด้านล่างแสดงจำนวนเหรียญที่จ่ายออกมานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของช่องรับธนบัตรนะครับซึ่งเราจะทำให้มันเว้าเข้าไปด้านในป้องกันในส่วนของน้ำที่กระจายเข้ามาหรือเศษฝุ่นที่เข้ามานะครับตรงนี้ด้านล่างที่ผมเว้นเอาไว้นะครับลูกค้าสามารถใส่ตัวรับแบงค์เพิ่มเป็นชุดที่สองได้หรือลูกค้าสามารถใส่ชุด คิว อาร์ Code ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกสำหรับเครื่องแลกเหรียญรุ่น Back cover รุ่นนี้นะครับคือเขากว้างนะครับสามสิบเซนครับผมความลึกเขาจะลึกเยอะนะครับเพราะว่าเงินตกไปด้านหลังมันเป็นรุ่นที่เงินตกไปด้านหลังเขาลึกถึงห้าสิบเซนแล้วก็ความสูงของเครื่องเนี่ยครับอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบตัวเครื่องเนี่ยครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโลกรัมในขณะที่ยังไม่บรรจุเหรียญนะแต่ถ้าลูกค้าบรรจุเหรียญสิบเข้าไปสามารถบรรจุได้ถึง ห้าพัน เหรียญทางร้านนะครับก็มีดีไซน์เรื่องของสติกเกอร์สำหรับเครื่องแลกเหรียญรุ่นนี้นะครับให้กับลูกค้าแบบหลากหลายให้ลูกค้าเลือกแน่นอนครับทางร้านมีหน้ากากในสไตล์ที่ลูกค้าชอบนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักอ่าตะมุตะมิเข้าไปให้ลูกค้าเพิ่มเติมรุ่นนี้คือคือข้อดีของเขาครับที่เราต้องการทำมาให้มันแน่นหนาเราต้องการป้องกันไม่ให้ขโมยงัดแงะได้อย่างง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงขโมยเข้ามาก็ยังอาจจะดูแล้วงงว่ามันงัดแงะยังไงเปิดแล้วเจอแต่ห้อง control ซึ่งตำแหน่งตรงนี้ที่เงินตกลงไปเนี่ยครับเขาจะตกไปด้านหลังเลยนะครับโจรเอามือล้วงเข้าไปก็ไม่ได้ครับผมเพราะว่าเงินมันตกลงไปด้านด้านล่างเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับเรามีความแน่นหนามากครับตัวเหล็กนะครับเป็นเหล็กเกรดรถยนต์นะครับอุตสาหกรรมผมขอให้ดูนะครับ แข็งแรงมากครับตำแหน่งล็อกหรืออะไรที่เราวางมาหรือว่าหูช้างเนี่ยเราใช้วัสดุที่มีความหนาแล้วก็ค่อนข้างคงทนนะครับเรามาดูตำแหน่งล็อกกันครับว่ามีตำแหน่งไหนบ้างตำแหน่งด้านบนครับล็อกเงินนะครับสามารถใส่แม่กุญแจได้ทั้งหมดหกลูกนะครับตำแหน่งที่สอง นะครับอ่าล็อกตัวห้อง control นะครับ อ่าบนล่างตำแหน่งที่สามครับผมอ่าเป็นตำแหน่งคาดเอวนะครับเสียบฟันเข้าไปครับสามารถล็อกแม่กุญแจได้อีกสองลูกนะครับผมตำแหน่งของกุญแจด้านหน้านะครับนี่คือตำแหน่งที่สี่ที่สามารถล็อกได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บเงินด้านหลังกันครับลูกค้าสามารถที่จะล็อกจากด้านนอกได้โดยมีหูช้างใหญ่หนึ่งชุดนะครับตรงนี้ นะหลังจากที่ผมเปิดแม่กุญแจมาแล้วปุ๊บ ตำแหน่งนี้นะครับจะสามารถล็อกได้อีกตำแหน่งหนึ่งครับล็อกแม่กุญแจเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้ใครดึงเงินออกมาได้ นะครับถาดเก็บเงินจะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ยาวนะครับแล้วก็ลึกลงไปข้างล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเอ่อผมมั่นใจว่ามีความแข็งแรงและคงทนมากครับแล้วก็ป้องกันโจรขโมยสูงมากครับครับอันนี้จะเป็นห้อง control อ่าให้เอาแง่งที่เป็นแง่งนะครับโผล่ขึ้นด้านบนนะครับดันเข้าไป บิดแง่งนี้ครับไปทางซ้ายครับผมแล้วก็เปิดตู้ออกครับ เวลาที่เปิดตู้ออกกุญแจนะครับที่ดีกุญแจจะต้องคาอยู่กับตัวตู้ด้วยครับในส่วนด้านในนะครับ ทางร้านก็จะมีในส่วนของ ตัวรับแบงค์นะครับซึ่งเป็นรุ่น อี เอ็กซ์ อ่าเป็นรุ่นที่ไม่ต้องใช้เมนบอร์ดแล้วในการคำนวณทุกอย่างก็จะมาควบคุมนะครับผ่านตัว keypad ด้านล่างเป็นตัวยิงเหรียญซึ่งรุ่นนี้เราออกแบบมานะครับให้ว่าเวลาที่ตัวยิงเหรียญมีสิ่งสกปรกติดอยู่ในตัวยิงเหรียญเนี่ยลูกค้าสามารถถอดและทำการเคลียร์หรือทำการจัดการกับปัญหาได้ง่ายเพราะว่าเครื่องตรงนี้ของเราเนี่ยครับผมเราจงใจทำมาให้เปิดห้อง control ด้านหน้านะครับเพื่อเหมาะแก่การซ่อมบำรุงทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เครื่องแลกเหรียญมีปัญหาเนี่ยบางทีเหรียญยิงมันจะขัดหรือมันจะติดอยู่ในโถยิงถ้าเราไปเปิดหรือทำความสะอาดโถยิงจากด้านหลังเนี่ยทำยากมาก แต่ถ้าเราเปิดจากด้านหน้าตู้เนี่ยครับแล้วถอดโถยิงออกมาโดยการถอดน็อตแค่หนึ่งตัวแล้วก็ดึงโถออกมาได้เลยเนี่ยครับถอดโถออกมาแล้วก็คว่ำโถทำความสะอาดโถอะไรเงี้ยครับคือส่วนใหญ่ปัญหาของตู้แลกเหรียญปัญหาส่วนใหญ่มากก็คือจะเป็นที่ตัวโถยิงเหรียญมันติดมันขัดมันมีเหรียญอื่นอยู่หรือว่ามันมีน็อตอยู่มีเศษหนังยางเศษพลาสติกอยู่ข้างในตรงนี้ครับถ้าเราเปิดตู้จากรุ่นด้านหน้าเนี่ยครับมันจะทำความสะอาดง่ายมากนะครับ ช่องเก็บเงินเราเปิดจากด้านบนนะครับโดยเอากุญแจเสียบเข้าไปครับแล้วก็บิดไปทางนี้แล้วก็ยกขึ้นครับผม เหรียญนะครับใส่จากด้านบนนะครับเราก็เท เทเหรียญเข้าไปได้เลยนะครับมีเท่าไหร่ก็เทเข้าไปครับเหรียญก็จะตกไปในโถยิงนะครับรุ่นนี้นะครับยังเป็นรุ่นของ อี เอ็กซ์ อยู่ซึ่งเป็นรุ่นที่ไม่มีเมนบอร์ดแล้วทุกอย่างถูกคำนวณด้วย ซี พี ยู นะครับแล้วก็ Memory อยู่ในตัวรับแบงค์เลยนะครับเพราะฉะนั้นการซ่อมแซมหรือปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับตัว รับแบงค์หรือตัวเมนบอร์ดอะไรแทบจะไม่มีเลยครับด้านในนะครับยังคงเป็นฟังก์ชันเดิมนะครับมีตัวรับแบงค์มีตัวหน้าจอแสดงผลนะครับถ้าเราเขี่ย diff สี่ขึ้นที่ตำแหน่ง diff สี่นะครับยกขึ้นครับผมจะเป็นการเข้าหลังบ้านนะครับของตัวโปรแกรมนะครับสามารถดึงจอยสติ๊กออกมาเล่นได้นะครับอ่ะ ครับอ่าโดยที่จอยสติ๊กหลังจากที่เข้าหลังบ้านแล้วเนี่ยครับผมถ้าผมกดปุ่มอ่าซ้ายมือนะครับจะเป็นการเช็คยอดนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับตรงนี้มันจะเขียนอยู่ว่าเป็น เค หนึ่ง นะครับอ่ะแลกไปแล้ว สามพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าเป็นแบงค์ สามพันสองร้อย บาทเป็นเหรียญศูนย์บาทนะครับเหรียญออกมายิงออกมาแล้วสามร้อยยี่สิบเหรียญแสดงว่าสิบบาทออกหนึ่งเหรียญนะครับเครื่องก็จะ สามารถเก็บข้อมูลได้นะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับปุ่ม เค หนึ่ง เป็นการเช็คยอดสำหรับปุ่ม เค สอง นะครับ เค สอง จะเป็นเรื่องของการตั้งโปรโมชั่นนะครับโดยถ้าผมกดค้างเอาไว้เนี่ยครับ เค สอง จะบอกว่ากี่บาทออกกี่เหรียญด้านบนกี่บาทด้านล่างกี่เหรียญนะครับเป็น standard ของรุ่น อี เอ็กซ์ อยู่แล้วห้าสิบบาทออกห้าเหรียญนะครับหนึ่งร้อยบาทออกสิบเหรียญ ห้าร้อยบาทออกห้าสิบเหรียญ หนึ่งพัน บาทออกหนึ่งร้อยเหรียญ อ่านะครับแถวที่เจ็ดก็ไม่ได้ลงโปรแกรมเข้าไปแล้วเพราะว่ามันเกินกว่ายอดที่เราต้องการตั้งแล้วนะครับมันจะมีถึงเก้าแถวที่สามารถตั้งได้ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของหนึ่ง หนึ่งหมายความว่าถ้าหยอดเหรียญหนึ่งบาทเข้าไปครับแล้วมันเคาะ หนึ่งพัน นะครับจะขึ้นยอดเงินหนึ่งบาทตรงนี้สามารถปรับแต่งได้นะครับให้เป็น หนึ่งพัน ออกกี่บาทก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าตั้ง อ่ะตรงนี้จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าสต็อก ให้จำว่าตัวโถมีเหรียญอยู่เท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้หรือปิดเป็น off ครับค่าสต็อกให้เราตั้งเป็นศูนย์สมมติว่าผมจะใช้ค่าสต็อกอ่าผมตั้งไปที่ อ่าสองร้อยนะครับทันทีที่เครื่องมันก็จะจำว่า ตอนนี้มีอยู่สองร้อยเหรียญอยู่ในโถยิงเหรียญเวลาที่มันแลกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยครับผมตัวค่าสต็อกก็จะลดลงไปเรื่อยๆทันทีที่ค่าสต็อกมันต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับที่มันจำมันต่ำกว่าหนึ่งร้อยปุ๊บจะมีจุดแต้มมาตรงนี้หนึ่งจุดให้เราเห็น นะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อในโถเนี่ยครับมีเหรียญต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญแล้วนะเราจะต้องเติมเหรียญ เพราะว่าบางคนลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ถอดตัวโถออกมาดูหรอกว่ามีอยู่กี่เหรียญแต่ว่าใช้การตั้งค่าสต็อกแล้วสังเกตเอาว่าอ๋อเครื่องเตือนมาแล้วนะว่าตอนนี้มีเหรียญต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญมันจะมีจุดเตือนมานะครับค่านี้คือตั้งได้สูงสุด ห้าหมื่น นะต่อไปจะเป็นการทดสอบเครื่องดูนะครับว่าการทำงานแลกเหรียญของเครื่องเป็นยังไงนะครับใส่แบงค์เข้าไปนะครับจากด้านบน เครื่องก็จะแล้วก็เงินก็เงินตกลงมาเลยนะครับไม่ต้องรอไม่วุ่นวายไม่ยุ่งยากนะครับต่อไปนะครับแบงค์ห้าสิบบาท เหรียญก็ตกลงมาเลยครับห้าเหรียญแล้วก็อันนี้คือแบงค์ร้อยนะครับแลกให้ดูว่าเครื่องมันทำงานแบบนี้ แล้วก็เป็นรุ่นที่เงินตกไปด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูเงินกันครับว่า ตัวตัวธนบัตรเนี่ยตกไปด้านหลังจริงจริงไหมเดี๋ยวผมจะเปิดถาดเงินให้ดูครับ ปั๊บ นี่นะครับถาดเงินด้านหลัง เราก็ดึงออกมาครับครับเงินอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับยี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาท นี่ครับ ถ้ามีลูกค้าถามเข้ามานะครับว่าเครื่องแบรนด์ของ KOKOLEE เนี่ยสามารถนับเหรียญได้ไหมเครื่องสามารถนับเหรียญและก็สามารถที่จะยิงเหรียญแบบ manual ออกมาได้นะครับตามที่เราต้องการเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันว่าเครื่องทำงานยังไงนะครับในการนับเหรียญเปิดตู้ออกมาครับยกดิฟสี่ขึ้นนะครับเพื่อเข้าสู่หลังบ้านนะครับ อ่าเอาจอยออกมาด้านนอกครับ กดปุ่มนี้นะครับสองปุ่มนี้ค้างไว้จะเป็นการนับเหรียญนะครับอ่ากดไปครับหนึ่งสองสาม สี่ห้า นี่นะครับสามสิบเอ็ดเหรียญ ทีนี้เวลาที่เออเราต้องการเคลียร์แบบ manual เราก็คือกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะถ้าเราต้องการเคลียร์แบบเคลียร์โถแบบ manual นะครับกดปุ่มนี้มันโถโถก็จะทำงาน เห็นไหมครับได้ยินเสียงโถทำงานไหมครับ ถ้าเราปล่อยเขาจะหยุดเลย อ่าเพราะฉะนั้นการเคลียร์โถแบบ manual ก็สามารถทำได้การนับเหรียญก็ทำได้ด้านในนะครับมีปุ่มเปิดปิด on off เครื่องด้วยนะครับ อ่าเพื่อความ safety นะครับ เวลาเราจะทำอะไรหรือว่าจะถอดโถอะไรก็เราก็ตัดไฟก่อนที่เครื่องสำหรับลูกค้าที่ดูแล้วชอบ แล้วคิดว่าถูกใจหรือว่าตอบโจทย์ร้านสะดวกซักของลูกค้าที่ทำอยู่นะครับ สามารถทักแชทเข้ามาของทางร้านได้เลยครับ ผมช่างโกโก้จะเป็นคนตอบแชทเครื่องรุ่นนี้ ทางร้านยินดีให้ข้อมูลนะครับ รวมถึงว่ายินดีที่จะส่งคู่มือให้ลูกค้าดูก่อน ที่จะตัดสินใจครับ รวมถึงในปริมณฑลทางร้านมีบริการส่งฟรีติดตั้งให้ฟรีด้วยครับ แพ็คและส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับ คือจุดพวกนี้ครับทางร้านอาจจะถอดออกไปหูช้างตอนส่ง เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดการกระแทก ถึงแม้ลูกค้าจะต้องไปใส่เอง แต่ทางร้านก็มีคู่มือให้ดูว่าใส่น็อตยังไงทำแบบไหน